สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์ได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดเนี่ย ทางสโมสรแมนยูเรานะครับ ได้มีการประกาศแต่งตั้งเอแวนชาร์ปนะครับซึ่งจะเข้ามาเป็นทีมงานสตาฟโค้ช ทีมชุดใหญ่ชุดแรกของแมนยูนะครับก็พูดง่ายว่าเป็นคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยของราล์ฟ รังนิกนั่นเองนะครับเป็นมือขวานะฮะ ซึ่งทางชาร์ปเนี่ย จะมารับตำแหน่งนอกจากผู้ช่วยโค้ชแล้วเนี่ยจะเป็นนักวิเคราะห์แผนการเล่นให้กับราล์ฟ รังนิกด้วยนะครับ หลังจากที่เคยร่วมงานกับราล์ฟ รังนิกเนี่ยมาก่อนที่นิวยอร์กเรดบูลนะครับโตรอนโต FC แล้วก็โลโคโมทีฟมอสโกทีมล่าสุดนะครับ ก็เท่ากับว่าก่อนหน้านั้นครับมีการแต่งตั้งคริสอาร์มาซาชาเลนเซ่นะครับแล้วก็ทางเอแวนชาร์ปเข้ามา3รายเข้ามาทดแทนการจากไปของคาลิกนะครับแคเรนแมคคนาที่มีการโบกมือลาทีมไป เมื่อไม่นานมานี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่มีการยืนยันกันออกมานะ ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับนักเตะก็มีการจับภาพเพิ่มเติมนะครับพวกคริสเตียโนโรนัลโดอย่างนี้นะครับก็เดินทางมาฝึกซ้อมตามปกติที่มีแฟนบอลถามหากันนะครับ พวกทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับฮวนมาต้าเจดอนซานโชก็มาปกตินะแรดฟอร์ดวารานสกอตแม็กโทมินีนะครับ MEN เนี่ยก็มีการยืนยันด้วย MEN เป็นสื่อท้องถิ่นนะครับก็มีการจับภาพมาได้ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือโรนัลโดอยู่แล้วนะครับจะได้เห็นว่ามีดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็มาแล้วนะครับวารานแม็กโทมินีนะครับนี่ รายชื่อประมาณนี้จริงๆมีรูปภาพของ ทีมงานโค้ชรายใหม่ที่ผมเพิ่งพูดไปอะไรก็คือชาร์ปอะมา เรื่องของคุมการฝึกซ้อมด้วยนะครับมาช่วยงานลังนิกด้วยนะครับนะก็เป็นการเริ่มงานวันแรกเลยนะประกาศปุ๊บเริ่มงานทันทีนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของภายในทีมเนาะนี่ผมก็เพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วกันก็คือนี่ครับคริสเตียโนโรนัลโดก็มีการอัพรูปผ่านโซเชียลส่วนตัวเลยนะครับจะได้เห็นว่าที่เราเห็นตามรูปเนี่ยก็มีเฟร็ดนะครับมีอีลองกา มีอามัดเยลโลมีเฮลิแม็กไวเตลิสนะฮะ นะผู้รักษาประตู2คนนะครับลุคชอนะครับพลมาต้าลินเลิฟแรดฟอร์ดเนี่ยแล้วก็โรนัลโดเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ย ใน IG ของโรนัลโดนะครับเป็นการอัปเดตเรื่องของความพร้อมของทีมด้วยการฝึกซ้อมด้วยนะครับแล้วก็ดูว่านักเตะรายใดมีอาการบาดเจ็บไหมนะครับดูแล้วเนี่ย นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มาลงซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับโอเคนี่คือสภาพทีมที่มีการยืนยันกันนะครับหลังจากที่มีเรื่องของโควิด -19 เนี่ยเล่นงานอย่างหนักนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะกันครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมานะครับจาก MEN เพิ่มเติมว่าแมนยูเนี่ยเดินเกมรุกเต็มที่นะครับเพื่อคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ให้ได้นะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยการคว้าฮาแลนด์เนี่ยโอเคมันเป็นเรื่องที่เรายังไม่สามารถกำหนดได้นะครับว่า มีโอกาสมาไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะแป๊กนะครับมันก็ 50-50 นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของหลายๆทีมให้ความสนใจด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่มองกันว่ามีความเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าราล์ฟ รังนิกเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับฮาแลนด์แล้วก็แมนยูก็เคยติดต่อไปก่อนหน้านั้นนะครับเคยติดต่อฮาแลนด์ไปเพราะฉะนั้นมันก็มองถึงความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับก็คือ 50-50 ยังการันตีอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดฮาแลนด์ย้ายมาแล้วเนี่ย มีการคาดว่าฮาแลนด์เนี่ยน่าจะได้รับหมายเลขเสื้อเบอร์ 9 เลยนะครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปว่า ถ้าเกิดมาแล้วใส่เบอร์ 9 เนี่ยอองตรีมาร์ซิยาลเจ้าของเบอร์เดิมเนี่ยก็น่าจะย้ายออกจากทีมไป ซึ่งมาร์ซิยาลเองก็กำลังมีข่าวเชื่อมโยงย้ายทีมอยู่นะครับในช่วงมกราคมนี้นะฮะ ก็ถ้างั้นเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงกันเลยนะ ฮาแลนด์มานะครับในช่วง แน่นอนเลยครับว่าน่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์อยู่แล้วช่วงมกราเนี่ยน่าจะไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าการเคาะราคาในช่วงมกราเนี่ยมันสูงเกินไปเพราะว่าดอร์ทมุนด์เคาะแรงแน่นะต้องไปรอใช้ออปชันในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับเพราะฉะนั้นการมาก็เบอร์ 9 ว่างอยู่พอดีมาร์ซิยาลก็น่าจะได้ย้ายออกไปในช่วงมกราคมนะฮะเพราะว่าเอเย่นก็ออกตัวอยู่แล้วนักเตะก็มีข่าวว่าต้องการย้ายด้วยนะครับก็นี่คือการคาดการณ์ออกมานะว่าเบอร์นี้เตรียมพร้อมให้กับฮาแลนด์แล้วแล้วก็ แมนยูเนี่ยเดินหน้าเดินเกมรุกแบบเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวกองหน้ารายนี้ให้ได้นะครับ และนอกจากนี้ครับมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยพยายามที่จะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาไปคุยกับทางนักเตะเป็นการส่วนตัวคุยกับครอบครัวอย่างเช่นพ่อของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยเป็นการส่วนตัวด้วยเป็นการแบบเสนอโปรเจกต์นะครับถ้าเกิดคุณเนี่ยย้ายมาร่วมทีมแมนยูเนี่ยคุณจะได้รับอะไรบ้างได้มีแนวทางอย่างไรบ้างก็พูดกันง่ายๆเลยครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างราล์ฟ รังนิกกับครอบครัวของฮาแลนด์กับทางนักเตะเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากตอนที่โอเล่เนี่ยมาคุมแมนยูแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าโอเล่ก็มีความสัมพันธ์ระหว่าง ฮาแลนด์กับตัวของโอเล่ด้วยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของโปรเจกต์การคว้าตัวฮาแลนด์เนี่ยมันก็ยังสานต่อไปได้นะมันก็มีจุดเชื่อมโยงกันราล์ฟ รังนิกก็รู้จักครอบครัวของฮาแลนด์ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับก็คือมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจนะครับนะก็รอติดตามกันดูต่อไปนะ ส่วนอีกกระแสเนี่ยนะครับก็ออกมาจากสื่ออิตาลีนะครับแล้วก็ MEN เพิ่มเติมนี่แหละก็บอกว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการเสนอรายชื่อนักเตะที่เขาต้องการมากที่สุด2รายนะครับในช่วงตลาดรอบหน้าไม่ว่าจะเป็นในช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงหลังจากจบซีซั่น ซึ่งมีใครบ้างที่ ราล์ฟ รังนิกมองว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมสำหรับแมนยูเนี่ย รายแรกเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นฮาแลนด์นะครับแล้วก็อีกรายเนี่ยก็เป็นเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของลาซิโอนะครับ แมนยูเคยมีข่าวมาแล้วนะครับนะสำหรับซาวิชแต่ว่าหลังๆเนี่ยข่าวมันเงียบหายไปซึ่งมันมีข่าว gossip กันออกมานะครับว่าณเวลาเนี้ย ซาวิชกับทางซารี่เนี่ยกุนซือของลาซิโอเนี่ยไม่ค่อยจะลงรอยกันทำให้นักเตะอาจจะเลือกย้ายทีมก็ได้ ซึ่งแมนยูเองเนี่ยก็ มีข่าวเรื่องของการเพิ่มเติมมิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่เหมือนกันนะครับซาวิชอาจจะกลับมามีข่าวกับแมนยูอีกครั้งก็ได้แต่ราคาค่าตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับน่าจะประมาณ 70-80 ล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะฮะ ราคาสูงครับสำหรับซาวิชนะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเดียโก้ดาโลครับตามรายงานจากกันโชเมกาโต้นะครับ ก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารของโรม่านะครับให้ไปเซ็นสัญญาหรือว่าติดต่อกับตัวแทนติดต่อกับทางแมนยูแล้วก็นักเตะเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาเสริมกำลังในช่วงมกราคมนี้ให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับว่าดีลเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับในช่วงมกราคมเพราะว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยเป็นคนบล็อกข้อเสนอดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือต้องการเก็บทางเดียโก้ดาโลเอาไว้ใช้งานเองต่อไปนะครับ ดาโลเนี่ยจริงๆเนี่ยมีข่าวกับโรม่ามาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับหลายสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็จ่อที่จะย้ายอยู่แล้วนะแต่ทีเนี้ยพอราล์ฟ รังนิกมาเนี่ยแล้วก็มาเลือกใช้เดียโก้ดาโลก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นได้ใจราล์ฟ รังนิกด้วยได้ใจแฟนบอลด้วยก็เลยทำให้มีโอกาสที่อยู่ กับแมนยูต่อไปค่อนข้างสูงมากในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือเป็นอย่างน้อยนะครับนะก็รอติดตามกันนะครับเรื่องของอนาคตของแข้งรายนี้แต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ต่อไปค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนเรื่องของกามาร่ากันหน่อยนะครับกามาร่ามีอะไรน่าสนใจบ้างก็มีข่าว gossip กันออกมาว่าตอนนี้ แมนยูก็ใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวมิดฟิลด์วัย 22 ปีรายนี้ได้แล้วนะครับหลังจากที่มีรายงานกันออกมาจากหลายสื่อในอังกฤษว่าแมนยูเนี่ยมีการตกลงสัญญาส่วนตัวทางนักเตะได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับตกลงกันได้แบบสบายๆเลยนะเรื่องของการคว้าตัวกามาร่าซึ่งเรื่องของระยะเวลาของสัญญาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ3ปีครึ่งนะครับนะตามรายงานกันออกมานะส่วนเรื่องของคิงส์ลีย์โกมันกันบ้างนะครับแข้งรายนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็เป็นแข้งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกรายนะครับแล้วก็เรอัล มาดริด รวมทั้งบาร์เซโลนาด้วยนะครับเป็นนักเตะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสัญญานั่นแหละนะครับสัญญากับทางบาเยิร์นเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะซึ่งถ้าเกิดออกมาในรูปแบบแบบว่าไม่สามารถตกลงกันได้ เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับโดยปลายทางก็อย่างที่ว่ากันไปนะฮะเรื่องของการย้ายทีมทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ในลีกสเปนนะครับ ในรายของฮูเลียนอัลบาเรสกันหน่อยนะครับก็เพิ่งมามีข่าวกับแมนยูได้ไม่กี่วันนะครับ แล้วรวมทั้งซิตี้เรอัล มาดริดแมนยูบาเยิร์นอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์อยู่ซึ่งนักเตะเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับว่าก็ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้นะครับในตอนนี้เราก็ต้องรอดูกันในช่วงมกราคมนะฮะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวของเขานะครับก็เจ้าตัวออกมาอัปเดตเองนะครับนะ ความคืบหน้าประมาณนี้ฮะเรื่องของการจ่ายค่าฉีกสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยก็น่าจะประมาณ20ล้านยูโรนะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของฟิลโจนนะครับ ตามรายงานล่าสุดนะครับฟิลโจนเนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของทางเบนฟิก้านะครับในการสนใจคว้าตัวในช่วงมกราคมนี้ครับ ซึ่งฟิลโจนเนี่ยเราก็ทราบกันดีครับส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่บนม้านั่งสำรองไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะซึ่งก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เจ้าตัวเนี่ยจะต้องไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเข้าวัย29 ปีแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการย้ายออกไปอยู่กับทีมใดทีมหนึ่งนั่นแหละนะตอนนี้ก็มีหลายๆทีมในอังกฤษนะครับที่ให้ความสนใจด้วยนะแล้วก็รวมทั้งเบนฟิก้าที่มีข่าวล่าสุดนี่แหละที่เล็งคว้าตัวฟิลโจนเข้าไปเสริมแนวรับนะครับก็มีโอกาสย้ายสูงอีกคนหนึ่งนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายที่เอามาฝากกันครับก็คือเรื่องของเอดินสันคาวานี่ครับ ก็มีรายงานการยืนยันจากโรมาโน่นี่แหละนะครับที่ได้ออกมายืนยันกระแสการย้ายทีมของคาวานี่ไปบาร์ซ่านะครับ ซึ่งโรมาโน่บอกว่า Manchester United เนี่ย ยังไม่ได้รับการทาบทามใดๆเลยจากทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับสำหรับดีลของเอดินสันคาวานี่ซึ่งคาวานี่เนี่ยถูกมองว่าเป็นสมาชิกคนสำคัญภายในทีมแมนยูนะครับเป้าหมายแรกของบาร์ซ่ายังคงเป็นเฟอร์ราน ตอเรสนะฮะแนวรุกของทางซิตี้อยู่ส่วนข่าวลือเกี่ยวข้องกับโครินเทียนเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะฮะไม่ได้มีข้อเสนออะไรที่ยังเป็นทางการเข้ามาให้คาวานี่หรือว่าให้กับแมนยูไว้พิจารณาเลยนะครับยืนยันชัดเจนนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ